นะครับ การคูณด้วยสิบคูณด้วยร้อยคูณด้วยพันคูณด้วยหมื่นอะไรพวกนี้มันก็แค่การเลื่อนจุดครับ ใช้การเลื่อนจุดแบบมีวิจารณญาณหน่อย คูณสิบก็ต้องนึกก่อนค่าต้องเพิ่มขึ้นใช่ป่ะสิบเท่า คูณร้อยค่าต้องเพิ่มขึ้นร้อยเท่า นั้นเราก็นึกให้ดีๆว่าจุดมันควรจะเลื่อนไปทางไหนที่ค่ามันจะเพิ่มขึ้นโอเคไหมครับ อ่ะ อ่ะอย่างยกตัวอย่าง อย่างข้อนี้คูณด้วยพัน อ่ะอย่างข้อนี้คูณด้วยพันพันมีศูนย์สามตัว ดังนั้นจุดก็ต้องเลื่อนสามครั้งใช่ป่ะ อ่ะลองมาดูกันเนาะ ศูนย์จุดศูนย์หกแปด คูณด้วยพันค่าต้องเยอะขึ้นพันเท่า ต้องเลื่อนจุดสามตำแหน่ง ลองนึกดูนะครับ หนึ่ง สองสาม จุดจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ จะมาอยู่หลังเลขแปด มันจะกลายเป็นหกสิบแปดลองนึกภาพดู เนี่ย จากตัวนี้มากลายเป็นตัวนี้สมเหตุสมผลไหม ว่ามันเยอะขึ้น เยอะขึ้นป่ะ จาก ศูนย์จุดศูนย์หกแปด มากลายเป็นหกสิบแปดเยอะขึ้นไหม เยอะขึ้น เนี่ยแปลว่าเลื่อนมาถูกทางแล้ว โอเคไหมครับ อย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ เออนะก็แค่การเลื่อนจุดเอาแค่นั้นเองครับ อ่ะอันนี้นะครับคูณด้วยหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นมีศูนย์สี่ตัว งั้นต้องเลื่อนสี่ตำแหน่ง อ่ะลองพิจารณากันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หกเก้าสาม ครับ มันคูณด้วยหนึ่งมันคูณด้วยหนึ่งหมื่นนะครับนะหมื่นมีศูนย์สี่ตัว ต้องเลื่อนสี่ตำแหน่งครับ คูณด้วยหมื่นค่าต้องเยอะขึ้นหมื่นเท่า หนึ่ง สอง สามสี่จุดจะมาอยู่หลังเลขสามครับ จุดจะมาอยู่หลังเลขสาม เนี่ยเด็กๆว่าเนี่ยถ้าเป็นตัวเนี้ย หกร้อยเก้าสิบสามเนี่ยลองนึกดูก่อน จากตัวนี้ มากลายเป็นแบบนี้ค่าเยอะขึ้นไหม เออแปลว่าเราเลื่อนถูกทางแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ยเราเลื่อนถูกทางแล้วล่ะ เห็นไหมครับมันแค่การเลื่อนจุดจริงๆแค่นั้นไม่มีอะไรเลย คูณสิบคูณร้อยคูณพันคูณหมื่นคูณแสนอะไรพวกเนี้ย อ่ะไหนลองเลื่อนข้ออื่นด้วยตัวเองสิ ลองดู อ่ะลองดู คูณสิบ สิบมีศูนย์หนึ่งตัวงั้นเลื่อนกี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่ง เออ สงสัยจะได้ตัวนี้แน่เลย ใช่ตัวนี้ไหม ไม่ใช่อันนี้มันเลื่อนแล้วน้อยลงใช่ไหมเนี่ยเออ คูณสิบค่าต้องเยอะขึ้นสิบเท่าใช่ป่ะ งั้นที่ถูกต้องมันต้องเป็น ศูนย์จุดเก้า อ่ะโอเคครับต่อไปครับข้อ เจ็ดจุดสอง นะครับคูณร้อยร้อยมีศูนย์สองตัวก็ต้องเลื่อนสองตำแหน่ง นึกดูครับ เยอะขึ้นร้อยเท่าคูณร้อยมันเยอะขึ้นร้อยเท่า คูณร้อยไม่ใช่หารร้อย คูณร้อย ถ้าหารร้อยค่าต้องน้อยลงร้อยเท่าแต่นี่คูณร้อย ลองเลื่อนดูมันควรจะเลื่อนไปทางไหน เออ เออ อ่ะนะ ศูนย์จุดศูนย์แปดสี่ นะครับเลื่อนสองตำแหน่งนะครับหนึ่ง สอง มันจะมาอยู่ระหว่างแปดกับสี่ก็คือ แปดจุดสี่ ลองนึกดูครับ จากตัวนี้ครับมากลายเป็นแบบนี้ค่าเยอะขึ้นไหม เยอะขึ้นเออ อ่ะ ศูนย์จุดเก้าหก คูณได้ร้อยค่าต้องเยอะขึ้นร้อยเท่า คูณได้ร้อยร้อยมีศูนย์สองตัวก็เลื่อนสองตำแหน่ง เออเก้าสิบหก อ่ะ เลื่อนครับ ได้ เลื่อนสองตำแหน่งได้ สี่สิบหกจุดสาม ข้อ เจ็ดจุดห้า เลื่อนกี่ตำแหน่ง คูณพันพันมีศูนย์กี่ตัวล่ะ
สี่
สามตัว อ่า ระวังระวังระวัง พอบอกว่าคูณพันเด็กๆเห็นพันเป็นเลขสี่ล่ะ บางคนก็ไปเลื่อนสี่ตำแหน่งไม่ใช่เราดูที่ตัวศูนย์ โอเคไหมครับมันมีศูนย์สามตัวนั้นเลื่อนสามตำแหน่งนะครับ เอาล่ะ ลองดูนะ ศูนย์จุดห้าสอง ศูนย์จุดห้าสอง ข้างหลังเนี่ยมันมีศูนย์เขียนไปได้อีกเยอะแยะใช่ไหม เออ คูณพัน เลื่อนสามตำแหน่ง ให้ค่าเยอะขึ้นหนึ่ง สอง สามจุดจะมาอยู่หลังเลขศูนย์ตัวนี้ เออมันจึงเป็นห้าร้อยยี่สิบครับ ห้าร้อยยี่สิบแล้วจุดเออ จุดจะมาอยู่หลังเลขศูนย์ตัวนี้ หลังเลขศูนย์ตัวนี้ จึงได้ห้าร้อยยี่สิบนะครับ นะ ต่อไปนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหกสี่ คูณด้วยหมื่น คูณด้วยหมื่นคูณด้วยหมื่นต้องเลื่อนกี่ตำแหน่ง สี่ตำแหน่งนะ เรามาดูนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหกสี่ ข้างหลังเนี่ยมีศูนย์อีกเยอะแยะใช่ป่ะ เลื่อนสี่ตำแหน่งนะครับหนึ่งสองสามสี่นี่ จุดจะมาอยู่หลังเลขศูนย์ตัวนี้นะ ก็เลยกลายเป็นเจ็ดหกสี่ศูนย์ แล้วค่อยจุดใช่ป่ะเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบโอเคเนาะ อืม